เดินทางมาถึง EP สุดท้ายครับโหวางเป็นขนมจีบกุ้งเลยนะฮะโคตรเท่ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในการเปิดการ์ด Time นะครับผมซึ่ง EP นี้เป็น EP สุดท้ายของกล่องดำแดงแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ
เมฆครับสวัสดีครับ
นี่คือคนที่น้องๆหลายคนถามหาเลยนะครับนี่คือพี่เมฆนั่นเองเราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับผมซึ่งจะเป็นการ์ดนารูโตะนะครับอย่างที่บอกไปก็คือกล่องดำแดงนั่นเองครับมึงชอบดูนารูโตะไหม
อ๋อเป็นแฟนอยู่เป็นแฟนอยู่
แล้วบูรูโตะชอบป่ะ
โอ้โหเอาแง่ไหนล่ะ
เอาแบบจริงๆเลย
ชอบตัวละครแต่ภาพรวมนี่คือแบบ
โอเคน่าจะรู้ไปแล้วนะฮะผมว่าจริงๆทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละนะฮะแต่ว่าอยู่ที่จะพูดไม่พูดเท่านั้นเองก็วันนี้นะครับเราจะเปิดกล่องดำแดงซึ่งผมพูดรอบ3แล้วนะฮะซึ่งกล่องดำแดงนะฮะจะเป็นกล่องการ์ดนารูโตะที่จะมีซองการ์ดทั้งหมด18ซองซึ่งในแต่ละซองเนี่ยจะประกอบด้วยการ์ดทั้งหมด5ใบนะครับผมซึ่งจะประกอบด้วยการ์ดสะสมแต้มนะครับซึ่งเราช่างมันไม่เกี่ยวกับเรานะครับผมแล้วก็จะมี3ใบที่เป็น SR นะครับผมก็ เอาจริงเนี่ย เราช่างแม่งมันนะครับ SR เนี่ยเราไม่ต้องลุ้นอะไรมันมากนะครับผมเพราะมันไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่มันก็จะซ้ำนานๆจริงๆจะมีตัวที่ไม่ซ้ำหลุดออกมานะครับผมซึ่งก็ถ้ามีก็ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะไปอยู่ในสมุดแฟ้มเรานั่นเองแต่ว่าใบสุดท้ายนะครับใบที่4นะครับผมจะเป็นการ์ดลุ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น SSR ขึ้นไปนะครับผมซึ่งก็จะมี SSR UR CP HR โอ้เยอะนะฮะเยอะมากนะครับผมแต่เอาเป็นว่าขอแค่ art เราชอบและก็ไม่ซ้ำกับที่ผมมีอยู่แล้วแค่นั้นผมก็โอเคแล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ยจุดประสงค์ในการเปิดการ์ดของผมเนี่ยไม่ใช่จะหาแค่นารูโตะอย่างเดียวแล้วนะครับขอแค่ทำให้เจ้าสมุดแฟ้มของผมเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมาเท่านั้นผมก็โอเคแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนเราเหลืออีก6ซองนะฮะแน่นอนเราแบ่ง3นะครับผมอ่ะเอาอันไหน
เอาสอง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 
โอเคซองแรกไป
สองหลัง
ซองหลังโอเค
อันนี้อันนี้
โอเคนะครับผมตอนนี้เราแบ่งแยกซองกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะเปิดพร้อมกันเลยนะครับในซองแรกกับซอง2นะครับส่วนซอง3เนี่ยเราจะมีการลุ้นอะไรนิดนึงนะครับผมว่ามันน่าตื่นเต้นดีนะโอเคมาเราเริ่มเลย
เก่งไงวะ
แกงเงี้ยแกงงี้
อ๋อเรื่องหน้า
ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ
เราจะทะลุไหมนี่
น้อยซองที่จะทะลุระวังระวังตัดการ์ดด้วยนะเฮีย
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
สรุปแม่งเป็นการ์ดดีขึ้นมานะไอ้เฮียซองตัดเนี่ยมันจะเป็นซองแรกที่โดนตัดเลยด้วย1 2 3ตาเอใบแรกออกมา ฮึบผมได้เป็นป้าเมย์ของเรานะฮะนานๆทีได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งเพื่อนผมได้เป็นชิกามารุนะครับผมนี่ซึ่งซ้ำทั้งคู่ฮะใบที่2 เอาติดเพื่อนตื่นเต้นเพื่อนตื่นเต้นอ้าวผมได้เป็นอาจารย์อิรุกะนะครับเพื่อนผมได้เป็นฮินาตะนะครับ
จำนะ อืม
ใบที่3ครับเราไปกันแบบรวดเร็วมากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วนะฮะฮึบ ไอ้เหี้ยนิ่งกันทุกคนเลย <laughs> นิ่งกันทุกคนเลยแต่เฮ้ยคีบาโอเคใบที่ผมได้แล้วได้เป็นป้าซึนาเดะนะฮะสำหรับเมฆนะผมเฮ้ยมึงชอบเลยหรือเปล่าตัวนี้
เฮ้ยชอบเลย รสนิยมดีรสนิยมดี
เทสดี โอเคซึ่งของผมได้เป็นคีบาทนะครับใบนี้ผมก็ได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรที่สำคัญใบที่มันอยู่หลังใบนี้นี่แหละนะฮะจะเป็นใบที่เราทุกคนอยากจะรู้มากว่ามันคือตัวอะไร1 2 3โอ้โหทุกคนเงียบมากฮะ มีคนว้าวอ่ะมีคนว้าวเดี๋ยวผมขอดูก่อน เอ้ยซ้ำไอ้เหี้ย
ว้าวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้เมฆเป็นล็อกลีแล้วเจอเนจิไง
อ๋ออุ้ยยัดเย
เออ ใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ย
่โอ้โหเป็นอารมณ์แบบอุ้ยเขากำลังแบบว่า skill ด้วยอ๋อ
เออใช่ไหมล่ะ
รุ่นเดียวกันเลยนะรุ่น
แล้วแบบสีฟ้าสีแดงอ่ะ
รุ่นเดียวกัน ผมไม่มั่นใจว่าใบนี้ผมได้หรือยังนะครับผมเหมือนจะยังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าใบนี้ผมได้แล้วแน่นอนนะครับผมว่านะผมอันนี้ผมรู้อนาคตของ EP นี้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับผม EP แรกในมึง SPUR เฮียอะไรมาเยอะมากนะครับจน EP 2ใน SSR เริ่มออกบ่อยนะครับผม EP 3เนี่ยกู SSR ทุกซองอะดูทรงแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับซองที่2นี่วิธีการเปิดที่ดีต้องไม่ขาด นี่โคตรเท่เพื่ออะไรไม่รู้ แต่อ๋อเพื่อนกูนิ่งตั้งนานกูก็ว่าอะไรมันเปิดขาดนี่หว่า
ทะลุแต่ทะลุ
โอเคมึงเปิดจากตูดนะกูเปิดจากหัวนะโอเคมา1 2 3ผมได้ปัญญามาโตอันนี้ได้เป็นคุชินะครับโอเค
มาได้อะ
1 2 3
โอ้
เอ๊ะโอ้คิมิมาโร่
โอ้
โอ้ฮินาตายกันนะฮะไอสัตว์เอ้ย1 2 3โอ้ได้อิโน่อีกแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
คูนุน
โอ้ได้คุณโคนันน่ะ
ยอดนักสืบอีกแล้ว
ยอดนักสืบก็มาว่ะและใบลุ้นนะครับผมโอ้เพื่อนกูเครียดแล้วว่ะ
รุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน
สองใบที่แล้วไม่รู้ซ้ำคู่เปล่าแต่ว่าใบนี้เนี่ย ไปเลย
โห
โอ้โห
นิ่งกันหมด
นิ่งกันหมดเลยอย่าบอกนะว่าอ๋อ
เอาอะ
ซ้ำคู่เลยไอ้เย้ยเราเพิ่ง EP ที่แล้วด้วย เราได้คางเงะทั้งคู่เลยนะฮะอันนี้เป็นมิซึคางเงะนะครับเฮียอะไรจูโร่จูโร่อะไรโลโล่นี่แหละไอสัตว์ฟูก้าโล่ไม่ใช่
เป็นว่ามิซึคาเงะ
ทันจิโร่
ทันจิโร่ทุยตลกแล้วส่วนอันนี้มีมินาโตะนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ช่างมันเถอะ
ถอนหายใจว่ะ <laughs> ถอนหายใจ
ถอนหายใจครับต้องถอนแล้วซองสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์การเปิด ขาด มาไปโชว์กันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนเปิดสองซองสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดทีละคนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปยืนข้างหลังผมขอเห็นการ์ดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าปกติเราเปิดกันเนี่ยนะครับเด็กๆเห็นก่อนนะครับพวกผมเห็นทีหลังนะครับ react มันก็เลยจะมีการเหลื่อมกันบ้างอ่ะมาไปยิงจบ อ่ะผมชนะ ผม
เลือกอัน
เป็นคนไปดูก่อนดีกว่าผมเป็นคนไปดูก่อนอ่ะผมให้เมฆเปิดก่อนนะ โอเคมาจังหวะนี้เปิดมาใบแรก1 2 3ไอ้ได้มาเป็น
ซาโซริ
ซาโซริใช่นี่ใช้กระสุนวงจักรอยู่ด้วยนะฮะ
ฮะ
ใบที่สองเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้วผมว่าใบนี้น่าสนใจมาก1 2 3เฮียอะไรล่ะน่าสนใจเฮียอะไร5คู่นะฮะมีแล้วนะฮะแล้วใบที่3 1 2 3ได้เป็นซากุระครับไว้ฝูผมเองซึ่งมีแล้ว อุ้ยผมเห็นแล้วอุ้ยมันเขียวมันเขียวว่ะมันเขียวว่ะพลังใบอีกแล้วมาเปิดเลยหนึ่ง เปิดเลยหนึ่งโอเคกูบอกเปิดเลยนะโอเคมันไม่ผิดเฮ้ยมันนี้ได้เหรอวะ
รู้อ่ะ
ไกลอ่ะผมรู้สึกว่าเหมือนจะได้แล้วนะใบเนี่ย
ได้เนี่ย
แม่ได้แล้ว
ตามึงละไอ้นี่
มาตากูแล้วซองสุดท้ายให้ดูสภาพเตียงนะฮะ คือนี่คือสภาพจริงของการทำงานนะครับผมคือโคตรรกเลยนะครับผมแต่ว่าซองสุดท้ายของกล่องดำแดงวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราอุ้ยการมันแอบงงอไว้เฮ้ยการงอเนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องดีมากๆแน่ๆใบแรก เต้โอ้ไอ้เหี้ยนี่
3-4 ใบแล้วมั้งเลย
มันตามมาหลอกหลอนกูทุก EP เลยนะกูเคยฉีกไปแล้วทีหนึ่งด้วยนะครับผม1 2เอ้ยโอ้โหเพื่อนกูไปอีกแล้วโอ้ฮาชิรามะนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
วันที่3ครับผมไปแบบเร็วๆแล้วกันฮึบ มึงยังไม่รู้อีกว่าปุ๊บเปิดมาครึ่งใบแล้วนะ
เอา
ตาเอ ได้ดารานะครับผมใบสุดท้าย
จริง
จริงๆสักที สีอะไรสีอะไรสีอะไร มา
ๆส้ม
สีเหลส้มๆฟ้า
โอ้ยอ้าว
เอ้ยอุ้ยว่ะอุ้ยว่ะมึงอุ้ยมึงอุ้ยอะไรมา คำอะไร เฮ้ยไม่เคยได้
ใช่เหรอ